ครับ หนุ่ม พูลสวัสดิ์ พุ่มไชยนะครับผม ก็ขึ้นมาในสวนยางนะครับเช้านี้ บังเอิญนะฝนตกลงเม็ดก็เลยเจอเนี่ยครับ เห็ดขาว นะครับ มันก็งอกตาม ต้นยางที่ล้มนะครับ กินได้นะครับเนี่ยเห็ดขาว สังเกตได้จากแมลงนะฮะเนี่ยแมง มันก็จะมาตอมนะครับถ้าเป็นเห็ดที่กินได้นะครับผมนี่เดี๋ยวผมก็ต้องเก็บ เยอะนะครับเยอะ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  โอ้นะครับเดี๋ยวพา ขึ้นไปดู เยอะจริง นี่เห็ดขาวเห็ดขาวโอ้ยเยอะเลยนะครับ นี่ จอกสีแดงๆหน่อย เดี๋ยวไปดูข้างบนกันนะครับ เยอะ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  เมื่อวาน เราเก็บไปแล้วนะครับ กินได้นะครับผม เอาไปหมกเอาไปอะไร ผลพลอยได้นะครับจากสวนยาง จากไม้ยางล้ม นี่นะครับ เห็ดขาว เยอะมาก เมื่อวานเราเก็บไปประมาณครึ่งกิโลแล้วนะครับนี่ ฝนลงเม็ดนะเช้านี้ ปลายดอกถ้าสุราษฎร์ก็เรียกว่าปลายดอก นี่เอาไป ผสมกับเห็ดแครงนะครับถ้าเป็นสุราษฎร์ส่วนมากเขาจะเอาไป ใส่ใบตองแล้วก็เผานะครับ เห็ดขาวเห็ดขาว ก็ผลพลอยได้นะครับจาก ไม้ยางที่มันล้มๆ ปลอดสารพิษแน่นอนนะครับ ดอกเล็กๆนะเก็บได้แล้วเดี๋ยวฝนตกเยอะๆเราไม่ได้ขึ้นมามันก็ จะเน่าจะเปื่อยนะครับผม วิถีชีวิตชาวสวน เดี๋ยวเราก็ไป เก็บไปก่อนนะครับน่าจะได้ทำอาหาร ตอนเย็นนะครับผม คล้ายๆเห็ดนางฟ้านะ คล้ายๆกันเลย สังเกตจาก แมงนะครับที่มันตอม นะครับเก็บเห็ดว่าเห็ดไหนจะกินได้หรือไม่ได้นะครับก็ต้องดูจาก นี่นะครับ ดอกสวยมากนะครับ ไม่ได้เอาขา ไม้เซลฟี่มานะครับก็เลย ถือด้วยเก็บด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม วิถีชนคนเฝ้าสวนนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจและก็คำติชมด้วยนะครับผม อยากให้ดูวิถีชีวิต ชาวสวนนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง ได้เยอะอยู่นะครับเนี่ย เห็ดขาวอันนี้ก็ต้องเดี๋ยว ค่อยไปคัดแยกเอานะ ที่ว่าเป็นขอนไม้ขอนอะไรลมแรงมากครับเช้านี้ ผมตัดยางได้แปลงเดียว ขึ้นมาข้างบนก็ลมพัดลมแรงด้วยนะครับเนี่ย นะครับดู ยอดยางลมแรง ต้นไผ่ นะครับนี่ไผ่หลัก ไม่รู้ว่าจะออกดอกหรือยังช่วงนี้นะครับผม ลมแรงฮะ ไอ้เจ้าสามหาว <laughs> ขึ้นมา หญ้าก็รกเร็วเหลือเกินนะครับเพิ่งจะตัดไม่กี่วันเองนะครับเนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บเห็ดต่อนะครับ เห็นไหมครับเยอะ นะครับ โอเคนะครับผมแค่นี้แหละครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านอยู่รอดปลอดภัย จากโควิด -19 นะครับผม ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ